วันนี้เราจะส่งกิ่งตอนไผ่ตงลืมแล้งหนึ่งร้อยกิ่งเลยเนาะใช่ไหมจำไม่ได้หรือเก้าสิบห้านะวันนี้เออประมาณนั้น ไม่แน่ใจว่าระหว่างเก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแต่กล่องนี้ทุกคนขอโทษด้วยอ่ะก็จริงๆแล้วมีออเดอร์วันนี้จริงๆแล้วต้องมีออเดอร์สี่ร้อยกิ่งใช่ไหมแต่ว่าไผ่มันยังไม่พร้อม <laughs> ก็คือมีลูกค้าเจ้าหนึ่งเอาสามร้อยกิ่งเนาะจะไปปลูกแทรกอ่า สวนผลไม้ใช่ไหมอ่าเราก็ส่ง อ่าตัวอย่างงานให้ดูเนาะว่าว่าปลูกแทรกได้ไผ่เราไผ่ตงลืมแล้งสามารถให้ผลผลิตได้ในพื้นที่ทึบแสงนะทุกคนอย่างเช่นสวนยางสวนผลไม้อ่าเสนอไปเผื่อใครอยากเอาไปสร้างรายได้เพิ่มเติมเนาะอยู่ระหว่างสับระหว่างฟันปลานะเอาไปปลูกสลับฟันปลาเออว่าไปเรื่อยๆ <laughs> อ่ะเอาไปปลูกสลับฟันปลากับสวนผลไม้ได้ทุกคนถึงจะแสงน้อยแต่สามารถให้ผลผลิตได้นะ เอออันนี้เราก็ยกตัวอย่างเพราะลูกค้าก็จะไปปลูกแทรกไม่แน่ใจว่าเป็นสวนมังคุดละมุดลำไยอะไรแน่แต่เขาบอกว่ามันบรรยากาศมันค่อนข้างจะทึบนะ ก็สั่งไว้สามร้อยกิ่ง คิดว่าน่าจะอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์เนาะเราน่าจะจัดส่งชุดสามร้อยกิ่งนั้นได้นะอ่าวันนี้ก็ หนึ่งร้อยกิ่งนี้ก่อนทุกคนอันนี้เป็นย่อยเนาะเป็นแบบยี่สิบ สิบห้าอะไรประมาณนี้นะก็จะส่งให้ลูกค้ารายย่อยก่อน โอ้ยดีใจมากตอนนี้ออเดอร์เป็นปัจจุบัน <laughs> เป็นปัจจุบันแล้วทุกคนก็คือก็ทุก สามถึงห้า วันแต่ว่าถ้าสั่งมาเป็นล็อตใหญ่อย่างเช่นก็มีอีกเจ้าหนึ่งบอกว่าจะใช้ประมาณพันกิ่งก็ กลางกลางเดือนจะแจ้งรายละเอียดมาคือสั่งไปทดลองแล้วเนาะลูกค้าได้สั่งไปทดลองแล้วหนึ่งร้อยกิ่ง แล้วบอกว่าจะใช้อีกเป็นพันกิ่งประมาณนั้นเดี๋ยวกลางเดือนจะแจ้งกลับมาว่าว่าตกลงจะใช้เท่าไหร่เนาะอ่าไผ่เราตอนทุกวันนะทุกคนตอนทุกวันแต่อาจจะมีล่าช้าและฝนทิ้งช่วงนู่นนี่นั่นเนาะ อ่าประมาณนี้ถ้าใครสนใจจะปลูกไผ่ตงลืมแล้งอันนี้เป็นไผ่เน้นให้หน่อนะเพื่อนนะต้องย้ำกันอีกทีว่าเน้นหน่อ อ่าสังเกตที่เราถ้าที่สวนเราเองเราจะไม่ไว้ยอดเพราะเราอ่าลำเราเอาแค่ช่วงโคนลำมาใช้งานคือทำไม้คีบไก่ย่างนะส่วนใหญ่เราก็จะเน้นตัดยอดเพื่อที่มาแปรรูปหรือว่าขายเป็นเนื้อหน่อไม้สดนะเก็บเกี่ยวทุก สัดส่วนอ่ะให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้เกิดรายได้สูงสุดนะสำหรับคนทำสวนไผ่เนาะใครที่อ่าปลูกเป็นแล้วก็อยากให้เข้ามาแลกเปลี่ยนติดตามกันไม่อยากแบบว่าไม่อยากได้ยินแบบว่าเพิ่งรื้อรื้อทิ้งไปอะไรเงี้ยเออทั้งทั้งที่ขั้นตอนที่ยากที่สุดคือการปลูกให้เกิดแล้วก็ทำให้มันงามนะทุกคนนะย้ำอีกทีนี่คือขั้นตอนที่ยากที่สุดฉะนั้นใครที่สนใจจะปลูกก็สอบถามกันเข้ามาได้หรือว่าติดตามแลกเปลี่ยนข้อมูลกับบ้านสวนธนาคารดินได้นะทุกคนนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เท่านี้จ้า